นะ
ปิ้งไอ้พี่เลออันนี้นะ
เป็นขากอง
ได้หมูมายังปิ้งโทรศัพท์กินอยู่
เต็มเพลงอ่ะ เอามาช่วยสองอันนึงอ่ะนะ
เอาเต็มแม็กเราก็หายาก
จักลายเมื่อที่ยิงมึง
ได้สิปลายโล
ไปเที่ยวจุงนี่
ไปไม่ได้ตอนมานะตกหลายคนเติบ ทางสัตว์ โอ้
พี่ได้โคมเลย
หลังจากที่พักผ่อนไปกะทางทีมงานเฮา หาดังฟืนดังไฟอยู่นะ ลุยต่อพี่น้องเอ้ย
ไปเฮ้ยใช่ไหม
เคิงกะ ผ้าฝนเป๊ะ ยังมันฝนตกได้น้อยนึงนี่
แนว
หายากทุกคนเลย
นี่ก็ 10 โมงได้10 โมงกว่าๆเลย10 โมงตอนกลางคืน ถ้าไฟติดก่อน ไฟติดคักก่อน ตอนนี้มัน ติดแต่ไม้น้อยยามมันมอดนะ เด้อหีดแข็งอยู่เบาเกต
เจ็บเพลงล้มที่นี่
เจ็บแข็ง ลมทับสันอี
นะทุกสัน
สุดโซแลนเนาะ <laughs>
ทุกสันนะว่า
หามมาป้าเจ้าว่าฮอดเป็น2 กิโลภูมิจักไก่เติบเนาะ
เออคุณเลย
เอาไปโค้ง
ว่าวงผูก
บืนหอมอีสองหอม ตอนลงได้ดึงเดียวไว้ <laughs> ตอนขึ้นได้ซุกเดียวขึ้น
พืชน้ำมันเข้าตา
แต่ ก็คุ้มอยู่นะ เหมยก็คุ้มพี่น้องเอ้ย หมอต้น เจ้าเฮ็ดพี่เลออันนี้นะ
ปิ้งโทษครับขากองละนี่นะ
ปิ้งไอ้พี่เลออันนี้นะ
เป็นขากอง
ได้หมูมายังปิ้งโทรศัพท์กินอยู่
มันนี่มีขากอง้อันนี้นะ
โอ เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
นอนแม่
เออ
<laughs> ขากองก็ไม่ปิ้งแล้วเนาะ
เออ
สบายไม่ต้องลงทุนหลายนะ
มันมีอะไรหลงวะ
ฮะ มีตัดเนาะลืมตัดพดเนาะ ตรงนี้เราบอก
นี่แตะสิ
ไปหัว
เอาลงมา
แจ่วล่ะจี้เธอแล้วซ้ำ
มันหมูหมูตีกันยัง
เจ้าท่า
แจ่วผ้าบ่แจ่วมะนาว
คนโง่
เข้ามาเลยดันจันน้อยก็จะเตะอยู่
แจ่วไม่ได้จี้พี่น้อง
งอกกบกกันนี้ฮะบอกมีกกบกกันนี้
แดงสลัดแล้วเนาะแจ่วนี่คักอะไรเบิ่งทรง มีมะนาวเสื้ออยู่บ่
กีฬาแต่มีมะนาว
ไม่ได้แวะเอาเนาะ ทำมะนาว คือว่าละเมยกับ
เมย
<laughs> ปีนหอมขึ้นมา
เอาไปได้ก็พกมาเป็นบรอดเลย
คอยเฮากลางคืนไปเจอมะนาวนะ
เจอบ่
เฮา ปลาเลิกกับไปมิทื้อปลาเลิกกับไปมิทื้อ
ใช่แล้วไป
เจอมันหก
มีเจอนะหาทางออกไม่ได้ทันที
<laughs>
โอ้โหโลด
เจ้าก็หาทางออกไม่ได้นะ เออ แสดงว่าลี้ลับพอสมควรเนาะ ดีแล้วโคตรน้ำเพื่อมันคุยไง
เอาไปลงคืนนะบัด
เป็นตะมุกมันไหม
ข่าวเลยจ้วจ้ว ปิดไปได้
โอ้มีผู้กล้ากินตับหวานเลยเนาะ
แม่เพชรจ้านะ
โอ้ยันหูดับ
เอาป่ะ
ผมคิดได้นะ
บีตึงขนาดเนาะ
ฮะ
เมนูปิ้งได้มื้อนี้นะ ปิ้งทางสำลา มีหนังมันแด้แล้วก็
ถุงยางนี่บ่
โทษนะจ๊ะ
ประเภท ตับแด้แล้วก็ มะฮุเจอ
ถุงยางในมัมเห็ดยาน่ะ
อันนี้
เอาเร็วๆท่องตับหวานละ
หมูตัวผู้แล้วต้องมีอันนี้
แล้ว ยำหนัง
เปกเนาะ เห็นหนังหมูบ้าน
เอาน้อย
หนังหมูบ้านเสญาติแล้วปะเนี่ยญาติปุ๊บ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 แล้ว
อันนี้เลย
ให้ก็ฮักในนอกก็ให้ก็นอก
นี่เลย
มา
นี่จะได้ใจนะมันนี่นะ
เรือมันนี่นะ
เฮ็ด
มาปุ๊บหมานปั๊บแล้วเนาะ
กลางมันเด้เออ
โอเคหลังกับพี่เหลือมัน
เจอ
มาเจอได้
หมอเกตตะกี้นี่กินผักดิน
โย
บ่ได้แนวกินแล้วบ่กินข้าว
เสี่ยวไปได้แซ่บไปเลยว่ะ
คือว่าเห็นมะนาวมะหนึ่งอยู่หัน
เพิง
เรียบร้อยแล้ววะนาวละ
เนา
ไปการทางเรือต้น
จ้ะ กินข้าวกินน้ำยางเรา พี่ข้าวอู้ให้
ยังว่าจักตอนนี้เนาะการอยู่อู่บ่ <laughs> ซอยลูกของแท้มันนะเป็นหอนบ่โท แซ่บสุดแล้วตัวนี้นะ
เห็นได้เมื่อตอนนี้ไผ่กอง
มันหามมันเว้ย
หามันของแซ่บแล้วตัวนี้นะ
อันนี้
กลัว
มีเฉพาะหมูตัวผู้
เออเนี่ยมาเลย
<laughs> หมูตัวแม่มีได้
โอ้หอมใช่เลย
หอมเลย
หอนมือเลยเนาะเฮ้ย หายจะโตตรงนั้นละ
มาเบา เต็มเพลงล่ะ เอามาช่วยสองอันนึงอ่ะนะ
อาเต็มแม็กเราก็หาเนี้ยล่ะ
กินเช้ากินโต
คือสีแซ่บ ยังแดงอยู่เนาะ
เอาเลิกเอา
เฮ้ยซอย
ยำไหม
โอ๊ยไม่ได้ละ
ยำยำเลย
ของกินกัน
ไปเลย
ว่าอาหารดีอาหารเกิดมื้อนี้นะ
เลย
มาเลย
นี่มาหัวใจ
ยื้อเอา
มาหัวเจอนะไม่แม่นมาหัวใจเนาะ
มาถือเอาเจ้าก่อนนะ
เนาะเบาเกตเนาะ
ไงแล้วก็เริ่มเนาะเฮ้ย
นี่พ่อ
มากินข้าวแรงน้ำเดียวเด้อ
มาได้ลุยเลยได้ เข้าแรงมานี่
กินหอดปลากระพูเด้
ห่านห่านห่าน
ยังปิ้งหนึ่ง ส่วนคอยถอยละ
คือข่าวซ้อนอยู่ไปสองคน
โอ้เอาเต็มที่เลย หาเนี่ยหามมากับไก่อีก ยอมเลยคอยอยู่เลย
หรือว่า
กินข้าวไปแซ่บไปเลยเจ็บคอมื้อนี้นี่คอเบาท้องเท่านึงก็ได้ขอบเพิ่นว่า <laughs> อย่าไปแล้ววะ
อันนี้เราว่าอะไรเขากินไปกินมากกระโดดวะ เพราะนี่มาครับ
คือ ผู้ดีรอบซอง
เติมน้ำมันอยู่เอ้า
เบาเกตเพิ่นโซน ก็เลยตกลงว่ามานะ ที่แรกนะว่าไม่ได้มาแล้วคาเว
หาเจ๊กับว่ามีมาละ
มันจะไม่ได้ย้ำหนัง
เจ้าก็ว่าไม่ได้มาป่ะ
มันไปต้องเห็น
ให้ไปโรงเรียน
แสดงว่าซุมเฮาสองคนนี่บุญปะมีได้ดิบุญปะถึงอยู่
มีจางพอดไปครับ
<laughs>
จางพอดบุป้าอีมี่มันไปครับแทน
เอาโปรเทนมา
สองไอ้น้อง
ถือว่า
เดี๋ยวเพิ่งไปป่ะไม่เอาไปสองคนแล้ววะ
บุญปะมีอยู่ รอบนี้นะ ที่แรกนะเยอะมาได้ไปเยอะมาได้นะ แต่ก็มาแล้วก็โชคดีอยู่นี่ก็เอาเนื้อขึ้นมาไว้ถึงพี่นะไว้เป็นแข้งเป็นขาเลย แล้วก็ เอาขี้เท้ากันหมดเนื่องจากมีแนวขีดหมดงามขึ้นพี่น้อง
ว้ารถจักรไปแล้วหมดคืนเลย
อีกส่วนหนึ่งกะ ประเภทเครื่องในและกะตับปอดกะต้มไว้นะ เอาเดี๋ยววันนี้ก็จะได้หาพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพบเดี๋ยวอีกเทื่อนึงมื้อเช้าพวกเราพี่น้องคือสิไม่ได้ไปการเนาะนี่กะ12 โมงแล้วนะ สบายดีตอนเช้าอีกเทื่อนึง
แล้วนะ
มาตอนเช้านี่กะ ไม่ได้ออกไปหาของอยู่ของกินได้สิได้พาเดี๋ยวโคเนอที่ หามาได้แหละ มีแต่สีแร่เป็นต้อนแล้วก็ปั่นเดียว เมื่อแต่เช้ามื้อนี้นะฟ้าวเมื่อได้ยานเนื้อหนาวเอาไปได้ย่างแห้งไว้ได้ หมดงามโอ้ ลัดเลย
อย่ายำนำเลย
อย่าย้ำหนัก
อย่าเลยอยู่ได้
นี่ก็ ต้มไส้มันนะ ตัวนี้ต้มตับต้มผีเหลือมันเครื่องในนะว่าแท้ก็ได้ ขนาดโลดอึอาอึอาปลาสะพัน
ทาง
<laughs> ทางเป็นทางโลด
ยี่ทอดแล้ว
ได้บ่ผู้10 โล
นี่เว้ย
นี่
นั่นนะ เอ้ย ยามันมีสุก
จะกินเลย
บ่ท้องว่าสุกได้เพิ่นว่า
ไม่กินเลยหมอต้องมีจอกใช่ไหม
เนี่ย โลโลโลนี่มันจ้องอยู่ม้วนมาโปรตีน
ตัดเป็นเสีย กินพอได้แห้ง มาว่าอันนี้ก็ตีนวิดดิน 2-3 เทื่อผู้
เกือบลงตลด
เกือบตกเนาะมงปายาคาหัน บัดแล้วละ
ที่
สีพูดพี่น้อง
นักลูก
น่าจะได้อยู่ดอกประมาณผู้10 โลทางกระดูกนะ
ว่าได้ไหม
กว่าปะ อ๋อ เร็วๆเพิ่งคือว่าคืออยู่เนาะมาอยู่
เบิกมันหาพวก
ต้มใส่ มันขนาด หาแนวปันทุนก่อนกลับบ่เบาเกตฟังอยู่กองผัดเอ้า คือเป็นอันนี้วะ กึดๆขนาด
ข้างนอก
ครับว่ะโคตรชุดนั่นเอง
เอาไหมเอาไหม
อ่ะกลางเครื่องนี่ละสบายนะ เด็บ อือหือ
เอาไหมเพชร
ฮะ
เอาไหม
ก็เลิกก็ได้คอยนะ
เอาตำลังหมดเลย
เอาตำลังอีก
กูปั่นเออ
แม่มแล้วบ่
ผู้ปั่นนั่นเอาตำลังเนาะ
เออ
อันนั้นเลย
มาเอาก้อนพัดเอานี่ลายแล้วปั่นดิ
เอาต้นน้อยอีละ ทำดีวะละ
มีจักเลยน้อยหลายสิ
มันจักลายเมื่อที่ชิงมึง
ได้10 ปลายโล
ตัวสามเทาะย่ำใหญ่เนี่ย เวลาเบิร์ดเชฟไง
เอาก็อันนั้นแล้วว่าเฮ้ยมีแล้วว่าเป่าจีนหมู่นี่
มีอันนี้เฉย
มีบ่
ได้เอาเป่าเป่าทองมาทองเอามาสองเป่า
เกมไว้เรียบร้อยล่ะ
มาลายแท้
ไม่เป็นเดินล่ะ จะเริ่มนะต้น
เอาเถอะเฮ้ย
มา
เอาเลือกเอา
สองกระสอบรถออกมา
นี่บ่เดี๋ยวนะ
เลือกได้นะ
ตัวน้อยอีกแล้ว
เฮ็ดตัวเลิศหน่อย
พ่อเอาตัวนี้น้อย เห็นว่าตัวนี้น้อยอีกแล้ว เมื่อตัวน้อยจีนนะเฮ้ย
จีนได้อยู่ดอก
บังไหม บังไหม
ได้ภูซำนี้แล้วพี่น้อง10 โลน่าจะฮอดนะ ทางกระดูก
โอ้โตสิ
10 ปลายนะ น่าจะ10 ปลายอยู่บางทรง
ไปเดิน
กินข้าวกินน้ำเดินทางมานี่ โอ้แนวกินกะ ตัว ใส่ เอ้าแจ่วก็หมดจนได้ที่หมดก็มีแม้แนวอื่นนะบ่ต้นเพิ่นความ <laughs> มีแม้ได้จำจนหมดแจ่วเต็มถ้วย
มันขม เพิ่นว่าแทบน้ำมันออก
เอากินข้าวเช้าก่อนเดินทางกลับพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำเดียว
ทั้งไอ้นั้นเพียงรถดีนะ ไอ้เชื้อรากันนั้นอี ผมมีสักเลย มาเลาะกินมา
ก่อนจะนอนก็กินข้าวตื่นมาก็กินข้าวนี่จะกินข้าวนะ
ได้ละ
ปั่นยังมีเมิดอยู่ ยังปั่นเครื่องซุกวันนี้เนาะ รอบนี้ไม่ได้เฮ็ดมัมเลยรอบนี้นะ มีแต่
เฮ็ดเพื่อมีถุงยาง
ต้มเอาเลยมีเอนเซอร์ บ่ท้องแล้วเคยเฮ็ดมัม มีแต่จะได้เก็บเครื่องเก็บของเดินทางกลับก่อนวันนี้นะแบ่งเฮาเบาคอน คอนวัน เพิ่นบ่ได้มาเด้ ซีนทั้งหมดเนาะบ่เกตเนาะ
คิดว่าเฉพาะ
แม่นได้หลายกว่าหมู่มาจาก
ลายก็มุ่งมัน
ไทเฮาผัดได้กระดู <laughs> รวมๆเดี๋ยวเพิ่น โลปลายแหละประมาณนี้โลปลายหรือ2โล ซีนสดๆนะ เข็งโซ แต่ละคนก็ได้ โซย่านไวๆขึ้นป่านะ โซรุ่นเลิกกับบิทนจังมิด เครื่องของเสื้อถุงยางอย่ามันเป๊ะเสื้อถุงออก กระพายเอานะ ไปไวมาไวได้หน่อยนึงมื้อนี้นะโชคดีแล้วกลับเลย โอ้นั่นขนาดเสียงโซก โอ้ทางไม่ธรรมดาเนาะ ไปโอเค ไปทางพี่ดีกว่า
เสื้อโจเสื้อโลดเมื่อแม่ โอ้ยตกมา
ห้อยหมูพี่น้องเอ้ยกินมันก็บกแถวนี้
เสื้อโลดไง
น้ำคุ้นๆอยู่
เอาให้ยอดดูงาน
ตัวใหญ่ดออันนี้เสือ เข็นขี่รถไถมาแถวนี้ก็พ่อลิฟอยู่พี่น้องเอ้ยพ่อได้ซุกพ่อได้วิ่นอยู่นะ ขี่รถจักรใครได้ยามนี้นะ มันลิได้รถจักรนะกับมันหยอได้เข็นเป็นรถไถแล้ว มันมีทางลินะ ลิฟแล้วแหละแบบนี้นะ เข็นรถไถนี่ระดับ 3-4 คนขึ้นไปนะจากมาได้ เข็นเสื้อน้อยคนนี่มีไว้ทางนะ ทางยังโหด รีบคันเรือลงไป คันทางหลังใครแด้คันไปก้อนนี่ป้าโตโตนขี้ตมลุยขี้ตมก้อนหมู่ มาฮอดนี่
พอได้เที่ยวจัง
ไปไม่ได้ตอนมานะตกหลายคนเติบ ตกโกนทางพี่นะ
ง่ายมันบ่
มันต่ำ
แห้งไปถึงมันน้อย
ทางมันห้อมเลย มันไต่กระพักนะ
โอ้ เห็นเจ้านี่คือ มาดูคนน้อยๆมันย่อไม้มันง่ายเนี่ย
เฮ็ดบ่ต้นเฮ็ด
บานพร้อมมิดทางพร้อม นั่นอยู่ครับ
รอบหน้าหาแท้เด้อ
ปริมาณนี้
หลายรอบได้กว่าชอบกินได้
หลบหน้าหาแทนเด้อ
ได้แล้วยังเหาะเลย
<laughs> โหแลหอยเกียดพี่เลอนี่นะ รู้ไหม <laughs> หาง่ายดิ
เอ้ยเอาก็เอาไปเฮ้ยเอาแค่เฮ้ย
เอาโมวี่เขาไม่มาทางนี้เนาะ
โอ้น้ำแพ็กมาเชียวอยู่ถอนั่นตุ้ยๆอ๋อ หอดโหยยะแล้วปะนี่ โหยนี่แหละรอบก่อนนะค่อย ไปมีได้นะ นำมาบัดเดียว ไม่ลงพูดดีกว่าพี่จัก ทางสัตว์ โอ้ เอารถก็จะล้ม รถก็จะล้มเพราะรถ นอนแล้วเบาเกต โคตรละอนังกาเซเล็กนะกา พระราชไม้โคตรละ บอกมีแม่นเนาะอยากมันจะชื่อ
มันโผล่มาตำไม้ดู
คาเล็กอยู่บ่ อึ๊บ ลงห้องเอาบ่ โอ้ซักละ โยต่ำโตต่ำไม้นะฮะ
ตัวแม่โผล่นะครับ
พระราชไม้ ล้มละ คุบหนูละ
ฮัลโหล
นี่แหละคอยอันดังไฟฟิงรอบก่อนนะ น้ำมันจนฮอดพี่
ล้มรถมาล้ม
<laughs> ขี่รถมาล้มรถบ่ มีล้มมาเลิกขำมัน กิ่งนาไว้ละข้อจนพับ โอ้เบาท้องใส่สูตรอ่องเนาะแต่ละตัวเรียนตัวเรียน
ทำได้อยู่ได้
นักจีนเลย
<laughs> นักชีนจะล้มเนาะ
ใส่อันนี้ไปแต่งพระเจ้าไว้ได้
<laughs> แนวนั้นนี่
โยมันน้อย
<laughs> ทางมุงนี้นี่เข็นรถจักรไปนี่มีรอดนะ
เฮ้ยไปได้บ่เฮ้ยไปได้บ่
ทางลี <laughs> ทางลีอีมุงนี้นะ
มีปิดหมูมีโหลด
โอ้
ม่วงวะ
คือฝนจะตกนี่สูงนี้ก็ได้ แตะมันแล้วเนาะบ่ทองเนาะกบรถกัน ผู้สาวมีซอสแล้ว กบแตะมันละ
มันเลิกมีช้อนเนาะ โอ้แกะนี่
โอ้พี่ตมกับผู้ดีแล้วผู้ดีเนี้ย
เอา จมดึงละ โดน
ไป
ไวละ
ยก ยกยังบีอยู่กัน <laughs> มา คันละ10,000
ครับ มาหนึ่ง มันไปไว้เสียก่อนดีนะ ฟ้าแล้วบอก
พาตัวเพื่อชีวิตก็มีธรรมดาเลยนะ มองนี่นะเบิ่งแต่เขาวิ่นนะเขาวิ่นสมัยจนไม้จนจะไป ยะแห้งมองนี้นะ ขี้ตมมันเหนียว จะได้เดินทางต่อ ผู้ดีไป รถจักรกับเข็นว่าเสื้อมีทางนี่ไปไม่ได้พี่น้อง เข็นทางลิแล้วไปได้อยู่ เอาเทส โอ้ยกล้อไป เจอทีมงาน ขึ้นป่านี่สองทีมงานแล้วนะ เจอเขาเป้าสอนผู้ดีปัน สีนหมูเพื่อเขาเจ้าเอาไปกินนะ เฮ้อผู้ละต้อนผู้ละเลอกับ 3-4 คนก็ได้พูดง่ายเติบว่าเซอร์นั้นก็ได้ มานี้เจอเบาดอนอีนะ ผู้ดีเอาซีนเธอเบาดอนไปกินนะ มีแต่เบาค้อนมีเจอนะตามทางนะ แต่เฮาแบ่งเหนือเฮอแล้วนะเดินทางกลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มาฮอดบ้านก็ทางแม่บ้านเพิ่นดีใจได้มื้อนี้
สบายดี
ได้ซีนมาฝากมื้อนี้นะ
ยิ้มเปื่อย
ยิ้มเปื่อยๆเนาะน้องจะดีไปทั้งเลย
ๆว่าอย่าไปเอาน้องจะดี
ไปโรงเรียนบ่น้องจะดีนะ
ห้องเห็นแมน
เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนขอบคุณขอบใจหลายสำหรับการติดตามหรือว่ารับชมเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่